เริ่มเนาะ
อ่ะดีน่าค่ะสวัสดีทักทายผู้ชมอีกทีค่ะลูก
สวัสดีค่ะทุกคนดีน่า ItsmeDNA ค่ะจาก BRIQ Entertainment ค่ะ
ดีน่าขา งานมาการมาร่วมเข้าได้ของไอคอนวันนี้มีการแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
เอาจริงๆตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหนูโชว์อะไรสุดพิเศษมาเพื่อเวทีนี้เยอะมากๆ
อ่าฮะเราเตรียมตัวมายังไงฮะบอกความพิเศษเราเตรียมตัวมายังไงบ้าง
ก็เตรียมมาทั้งเพลงของหนูค่ะซิงเกิลเพลงหนูแล้วก็เตรียมเพลงเมดเล่กับดนตรีสดมาค่ะ
วันนี้กี่เพลงฮะดีน่า
วันนี้ได้ประมาณ6-7เพลงได้ค่ะ
อุ้ยแรงไหวเนอะ
มีเมดเล่ด้วยใช่ค่ะ
แรงไหวเนอะแรงไหวเนอะ
ไหวค่ะไหวแน่นอน
เวทีใหญ่มากนะคะเวทีใหญ่มากเราทั่วถึงใช่ไหม
ทั่วถึงค่ะหนูพร้อมที่จะเดินทั่วเวทีทั่วหมดเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เราได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบนี้ดีน่า
เคยขึ้นที่มิกป๊อปครั้งหนึ่งค่ะที่ไหนใช่ค่ะที่มิกป๊อปใช่ค่ะ
อ๋อ อ่า เป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับของแฟนๆสำหรับ
ตอนนั้นก็ เป็นกระแสตอบรับดีเลยค่ะ แบบว่ามีแบบมีเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาด้วย
อ่า
แล้วก็
อ่าฮะ
อันนี้เป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่รู้สึกว่า
อ่าฮะ
อยากให้กระแสตอบรับออกมาดี แล้วก็พร้อมจะทำเต็มที่
แต่ตัวดีน่าเองก็มีคนตามใน TikTok เป็นล้านเลยดิ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างกับกระแสที่ดังโด่งดังมากใน TikTok
อันนี้ก็คือใน TikTok คือหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่น TikTok อยู่แล้วแบบชอบเล่นเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ได้คิดจริงจังแต่ว่าเผอิญแบบว่ามันมีคนติดตามมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่
ก็เลย
คอนเทนต์ที่เราลง TikTok เป็นคอนเทนต์แบบไหนลูก
อาจจะเป็นคอนเทนต์ทั่วไปเลยค่ะ แบบพวกไลฟ์สไตล์แล้วก็มีทั้ง lip sync แล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ มีได้อ่านความคิดเด็กของแฟนแฟนแฟนคลับของเรา
ค่ะก็เอาจริงๆแฟนคลับใน TikTok แอบตกใจนะคะว่าอยู่ดีๆก็มาเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พร้อม
อ่าฮะ
support เต็มที่เลย
อ่าฮะ
แสดงแล้วก็เราก็มีแฟนๆตรงนั้นมาติดตามในฐานะเป็น
ครับ
ใช่
ศิลปินด้วย
ใช่ค่ะ
มาตอบมองกล้องมาตอบ
<laughs> โน
เออค่ะ
อ่ะฝากให้แฟนติดตามค่ะ stage วันนี้พิเศษแน่นอน
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะฝากติดตามหน่อยนะคะ งาน AmazingThailandCountdown 2025 นะคะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วย
ดีน่าเองตอนนี้มีกี่ซิงเกิลแล้วของเราเอง
ตอนนี้มี2ซิงเกิลแล้วค่ะชื่อว่าเพลง Bye Bye กับเพลงเพื่อนกันหลอก
อ่า
มีท่าอะไรที่แบบว่าเป็นท่าแบบว่าสุดไอ้นี่ของเราบ้างมาโชว์หน่อยสักหนึ่ง step
มีค่ะมี เป็นเพลงแรกชื่อว่าเพลง Bye Bye นะคะจะเป็นว่า
อ่า
Oops sorry who you are ประมาณนี้ค่ะเต้นเดือดแน่นอน
เออ อ่า
ค่ะ
พอซิงเกิลที่สองมีไหมมีค่ายไหม
ซิงเกิลที่2เป็นเพลงช้าค่ะก็
อ่าเพลงช้า
เป็นเพลงฟังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีท่าเต้น
อ่า ทำไมเลือกซิงเกิลต่อเลือกทำเป็นเพลงช้าดีนะ
น่าจะเป็นความเห็นของค่ายด้วยค่ะแบบหนูนี่มีหลาย character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเลือกเป็นเพลงช้า
ค่ะ
เป็นเพลงแบบไหนครับเพลงอกหักเพลงรักหรือเพลง
เพลงอกหักค่ะเป็นเพลงอกหักเพลงช้า R&B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพลงอกหักเลย อ่ะสักท่อนนี่ท่อนฮุกสักท่อนสิ
เพื่อนกันรักสิ่งอะไรที่เธอเป็นส่วนตัวฉัน ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
อ่ะแล้วซิงเกิลถัดไปเตรียมไว้ยังคะ
โอ้ก็จะมีเซอร์ไพรส์ในปีต่อๆไปค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ
อ่ะงั้นฝากช่องทางการติดตามนะคะ แล้วก็อวยพรปีใหม่
ค่ะก็สามารถติดตามหนูได้ที่ Iris Music Thailand นะคะ แล้วก็ BRIQ Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็เลข3กำลังมาในเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนติดตามในปีหน้านะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
อวยพรปีใหม่ด้วยลูก ไว้พรปีใหม่
อ๋อวันปีใหม่ก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดอะไรสมหวังตามปรารถนาทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเจอกันปีหน้าค่ะทุกคน ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
insert ถ่ายรูปก่อนลูกอย่าเพิ่งออกมา
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะ